สวัสดีครับท่านผู้ชม ผู้ติดตามหนองสนิทพึ่งได้ครับ วันนี้ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับการแข่งขันฟุตบอลชายรอบคัดเลือกครับ ระหว่างทีม บ้านสนิทหมู่หนึ่งครับพบกับบ้านวานหมู่หกครับก็เป็นศึกพี่น้อง ร่วมสายเลือดครับ อีกคู่หนึ่งครับทั้งสองทีมนี่ก็เป็นรอบที่สองของทั้งสองทีมนะครับทั้งสองทีมก็ปราชัยมาทั้งสองทีมครับเพราะฉะนั้น แมตช์นี้ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญมากๆครับ
บัดนี้ได้เวลาปล่อยนักกีฬาลงสู่สนามระหว่างทีมนัก
ชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนครับ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ครับ
ฟุตบอลทีมชาย บ้านสนิทหมู่หนึ่ง
เป็นกำลังใจให้กับทีม
พบกับ ฟุตบอลชาย
นักกีฬาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับในการทำไฮไลท์
บ้านวานศรี หมู่หกขอเสียงตบมือหน่อยครับ
นะครับให้ท่านได้รับชมกันครับ ทุกแมตช์นะครับเราจะทำการ ถ่ายทำแล้วก็เป็นไฮไลท์ให้ท่านชมนะครับวันต่อวันนะครับ อาจจะไม่ไลฟ์สดนะครับเนื่องจากว่าสภาพฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจครับเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ สังเกตครับว่าจะมี เมฆแล้วก็มี ฝนตกได้ทุกเมื่อครับเนี่ยดูจากสภาพอากาศนะครับ วันนี้กองเชียร์ก็อาจจะ อยู่ตาม อาจอยู่ตามเต็นท์นะครับไม่ได้อยู่บนอัฒจันทร์นะครับเพราะว่าฝนเมื่อสักครู่นี้ก็มีฝนโปรยๆมาครับ เรามาลุ้นมาเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมกันครับ สำหรับชุดเขียวเหลืองดำนี่ก็คือ ทีมงาน บ้านสนิทหมู่หนึ่งนะครับ
ช่วงนี้นะครับ
แล้วก็ฝั่งนี้ครับส
ระหว่าง FC กับนักกีฬา
ี
ครับ
ฟ้าดำนี่ก็คือ
ให้ความรักสัมพันธ์ซึ่งกันและกันความผูกพันนะครับ
บานวานไพศรีครับ
ในสายเลือดในหมู่คณะ ในแบบโอกาสนี้นะครับบ้านวานศรีเป็นผู้ได้ส่งลูกนะครับ ส่งให้โดนสกัดจากหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งได้ลูกนะครับ ลูกยังอยู่กลางสนามอยู่บ้านวานศรีเบอร์10ไม่ผ่านของหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งส่งให้เพื่อนนะครับเพื่อนรับได้ส่งต่อไปหน้าประตูของบ้านวานภาษีถูกสกัดออกมาเบอร์17บ้านวานภาษีได้ลูกเลี้ยงลูกไปกะว่าจะให้เพื่อนหน้าประตูโยนลูกเข้าไปหน้าประตูทันทีกะว่าจะได้ยิงนะครับไม่ผ่านแบ็คของบ้านวานถูกสกัดจากเบอร์
วันนี้ทีมภาคอาจจะ
7 หมู่หนึ่ง
เสียงเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า
ครับออกไม่ออกออกไม่ออกนะครับรักษาลูกให้
คนภาคนี่
โยนลูกมาให้เพื่อนต่อ
เมื่อวานโดนฝนครับก็เลยไม่สบายครับ
ครับ เบอร์10บ้านวาน
ก็เลย
กับเบอร์ 7 ชุลมุนกันอยู่ 2
ใช้โฆษกจำเป็นครับในการพากในวันนี้
ผ่านไม่ผ่านโยนลูกกลับหลังให้เพื่อนกลับมาที่กลางสนามอีกทีหนึ่งนะครับยิงลูกกลับไปที่หน้าประตูของหมู่หนึ่งนะครับโดนสกัดจากแบ็คออกมากลางสนาม โยนกลับทีหนึ่ง ตอนนี้อยู่หน้าประตูเบอร์9ได้ลูกแล้วเบอร์9ได้ลูกแล้วผ่านไม่ผ่านดูให้ดี ยิงหรือไม่ยิงยิงเข้าไป โอ้แรงนักกีฬา โอเค ลูกออกมาครับ ตอนนี้บ้านวานศรีได้ลูกอยู่ส่งลูกให้เพื่อนนะครับเพื่อชะลอความเร็วของลูกบอลส่งให้เบอร์17เบอร์17โยนไปหน้าประตูของหมู่หนึ่งไม่ผ่านถูกสกัดออกมากลาง15ของบ้านวานศรีโยนไปอีกครั้งหนึ่งนะครับหน้าประตูเบอร์10กะว่าจะยิงผ่านไม่ผ่านออฟก่อน เข้าไปหน้าประตูของบ้านวานศรีมีเพื่อนไม่เอ่ย ถึงประตูแล้วครับ เบอร์10กะว่าจะไปช่วยเพื่อนไม่ทันโยนหมู่หนึ่งโยนมากลางสนามเหมือนเดิมสกัดออกไปหน้าประตูของหมู่หนึ่งครับได้แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรโยนเข้าไปไม่เข้าครับไม่เข้า พอตอนนั้นเราซอยบอกเขาง่ายๆดอก ไปแล้วไปแล้วเบอร์9ได้ลูกอีกแล้วมือฉมังวันวันโยกซ้ายโยกขวามองหน้ามองหลัง โยนลูกไม่เพื่อน เบอร์69สกัดลูกไว้ก่อนนะครับโยกโยกซ้ายโยกขวายาวไปยาวไปยาวไปสกัดหน้าสกัดหลังนะครับผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านหรือไม่ผ่านหมู่หนึ่งโยนมากลางสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์9ได้ลูกอีกครั้งโยนให้เพื่อนเบอร์5เบอร์5โยนยาวไปเพื่อน นะครับไม่ผ่านบ้านวานวิสีสกัดให้เพื่อนเบอร์17เบอร์7ชะลอความเร็วของลูกอยู่หน้าประตูของหมู่หนึ่งนะครับตอนนี้ชุลมุนอยู่พี่น้องกำลังมันโอ้โหไปโดนอะไรเพื่อนน่ะ มาแล้วมาแล้วลูกบอลอยู่กลางสนามครับเบอร์48ของบ้านวานวิสีนะครับโยนให้เพื่อนเบอร์11ส่งด้านซ้ายมือนะครับ69สกัดลูก นะครับรอจังหวะความเร็วโยนมาที่สู่สกัดหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งลากลูกไปลากลูกไปโยนไปข้างหน้า โยนได้ซ้ายปีกปีกซ้ายโอเค กลางสนามถูกหมู่หนึ่งสกัดไว้ก่อนนะครับไม่ผ่านหมู่วานบ้านวานวิสีหมู่10โยนมาลูกกลางสนามหมู่หนึ่งเบอร์9ได้อีกแล้วนะครับส่งให้เพื่อนเบอร์17โยกกลับมาที่เบอร์10โยนทันที โอ้ มือกาวจริงๆเอามือท่าบักตุ้มคือเพื่อนนะครับเพื่อนรอรับอยู่จังหวะพอดี2-1ล้มไปแล้วครับโดนสกัดล้มไปแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเบอร์17วิ่ง เอาผ่านไม่ผ่าน2-1เอาโดนสกัดครับฟาวไหมครับฟาวเอาโยนลูกออกมาให้เพื่อน หมู่หนึ่งนะครับ ให้เพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับผ่านไปยาวไปหน้าประตูผ่านไม่ผ่านเจอแบ็คบ้านวานสกัดลูกไว้รอโยกซ้ายเข้าไปหน้าประตูของหมู่หนึ่ง17ได้ลูก17ได้ลูกไม่ผ่านโดนสกัดก่อนโอ้ ดาวซันโวเบอร์10โยนลูกเข้าไป โอ้ยสวย เกือ วันนี้ดูบอลมันน่าดูเลยทีเดียวนะครับอากาศก็เป็นใจ ไงครับ แบบนั้นดูซ้ายดูขวาโยกหน้าโยกหลังโยนเข้าไปหน้าประตูหมู่หนึ่งนะครับดูสกัดออกมานะครับสกัดไปหน้า กลางสนามจับเข้าไป โยกขวาเข้ามา โยกขวาเข้าไปเบอร์17เบอร์17ได้ลูกโยกซ้ายเข้าไปกลางหน้าประตูของหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งสกัดออกมาได้เบอร์18 18โยกให้เพื่อน เป็นยังไงอีกเนาะอ้าวพิจารณากันกลางสนาม โยกสกัดออกมานะครับกลางสนามหมู่หนึ่งส่งลูกไม่ผ่านเบอร์8ของบ้านวานพิศรีนะครับส่งต่อให้เพื่อน69 69ส่งซ้ายเพื่อจะโยกโยกไปโยกไปโยกโยกโยก อ้าวไม่ผ่านครับพา โยกลูกไป โยกกลางสนามกลางสนามเพื่อนรออยู่ไม่ผ่านเบอร์49แบ็คของบ้านวานพิศรีส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งส่งมาที่เบอร์17เบอร์7ถูกสกัดหมู่หนึ่งนะครับไม่ผ่านเบอร์19โยกไปหน้าประตูของหมู่หนึ่งทันทีโอ้โหชนครับ เอาสกัดออกมา เอาเบอร์7บ้านวานนะครับ เบอร์11ได้ลูกโยกให้เพื่อนบ้านวานไปสี นะครับซ้ายมือโยกซ้ายโยกขวาโยกหน้าโยกหลังโยกโยกเข้าไปผ่านมาให้เพื่อนผ่านมาให้เพื่อนเพื่อนบ้านวานไปสีเบอร์4ไม่ผ่านปล่อยให้ออกดีกว่า ใครดูก่อนเอาสกัดลูกไรบ้านวานเตะ เข้าไปหมู่หนึ่งสกัดออกมานะครับผ่านไม่ผ่านเบอร์48โยกไปโดนมงจากเบอร์10เบอร์10ส่งให้เพื่อนไม่ผ่านหมู่หนึ่ง นะครับเบอร์21รับลูกได้แล้วผ่านหรือไม่ผ่านหมู่หนึ่งเร็วจวดจวดจวดโดนสกัดไว้ก่อนลูกออกซ้ายซ้ายเบอร์17ได้ลูกอีกแล้วนะครับได้ลูกอีกแล้ว เลี้ยงลูกไปหน้าประตูโยกซ้ายยิงขวา เข้าไปจวดหรือไม่จวดเบอร์9ได้แล้วเบอร์9จวดหรือไม่จวดเบอร์15ช่วยโยกเข้าไปโอ้ยเสียดาย เล่นต่อครับชมกันต่อระหว่างคู่ หมู่หนึ่งกับหมู่หกครับ ยัง0-0อยู่ นะครับเบอร์7ได้ลูกอีกแล้วเบอร์7ได้ลูกสั้นเลยหรือเปล่าโอ้โหโอ้โห เสียดายอ้าวไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับเอาหมู่หนึ่งรักษาประตูไว้ให้ดีนะครับ เอาไปแล้วซ้าย โยกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้เบอร์97 97หยอกล้อ นะครับให้มือหนึ่งโยกไปเพื่อนกลับที่หลังนะครับยิงกลับมาอีกทีหนึ่ง97ได้ลูกมองซ้ายมองขวานะครับให้48 48โยกขวายิงเข้าไปผ่านไม่ผ่านสวย เอาส่งลูกกลับมากลางสนาม นะครับ โยนลูกยาวไป นะครับทีมบ้านวานพิศรีนะครับ ส่งให้เพื่อนโยกมากลางสนามได้เบอร์7เบอร์7รับลูกได้ส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งตอนนี้อยู่หน้าประตูของหมู่หนึ่ง1-4นะครับ97บ้านวานเบอร์10รอจังหวะเบอร์10รอจังหวะโยกซ้ายหน้าประตู โยกไม่ผ่านผ่านไม่ผ่านเข้าไม่เข้า อ๋อโอ้โห เบอร์15สกัดลูก รอความเร็วเบอร์9เบอร์9วิ่งตามลูกเบอร์97นะครับ1-4หมู่หนึ่งป้องกันประตูตัวเองไว้นะครับหน้าประตูให้รอจังหวะโยกซ้ายไปนะครับ4 6 9ได้ลูกโยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ รู้สึก นะครับ ส่วนสนิทหมู่หนึ่งก็เขียวอมดำ มาแล้วหน้าประตูผู้รักษาประตูส่งลูกกลับให้เบอร์15 15เบอร์7เบอร์7โดนสกัด โยนไปหมู่หนึ่งโยนนะครับโดนสกัดลูกออกไปจากเบอร์8เบอร์8สกัดลูกไว้รอโยนกลางสนามให้เพื่อน เพื่อนก็รอจังหวะอยู่พอดีนะครับส่งให้เบอร์7อีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ผ่านของหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งกะว่าจะยิงประตูนะครับโดนสกัดจากแบ็คว่านวานก่อนนะครับไปแล้วไปแล้วออฟไซด์ก่อน49โยนกลางสนามไปทีเดียวส่งให้เบอร์10เบอร์10กะว่าจะส่งให้เพื่อนเบอร์9เลี้ยงลูกหน้าประตูโอกาสจะมีโอกาสจะมีแล้วเอาเป็นยังไงบ้างเอา1-5โอเคล้มไปแล้ววานวานฤาษีนะครับโดนสกัดจากหมู่หนึ่งเอา6 7ได้ลูกบ้านวานฤาษีโยกซ้ายโยกขวา เบอร์10ได้ลูกส่งให้เพื่อนเบอร์7รอจังหวะได้หรือไม่ได้โอ้โหจะเหลือเลยครับพี่น้อง สกัดส่งกลับให้เพื่อนนะครับเบอร์10สกัดส่งต่อไม่ผ่านออฟไซด์ เอาไปแล้ว97 97ไปแล้วโยกอย่างนั้นโดนสกัด โดนสกัดออกมานะครับโดนสกัดออกไปจากซ้ายมือเบอร์5ได้ลูกเบอร์5ได้ลูกกะยิง เบอร์9ได้หรือเปล่า ไม่ได้ไม่ผ่านหมู่หนึ่งสกัดออกมาครับยังไม่พ้น วิกฤตอันตรายหน้าประตูอยู่เบอร์7โยกไปเลย
ผ่านไปครึ่งแรกครับ
ซึ่ง
ทั้งสองทีมยังไม่สามารถทำอะไรก็ได้ครับ
เรียก ขึ้นแรก
บุกกันไปบุกกันมาครับ ตอนนี้ สกอร์อยู่ที่0-0ครับ เดี๋ยวเรามา ลุ้นมาเชียร์มาติดตามในครึ่งหลังครับ
เอามาหนึ่งลูก
มาชมกันต่อครับ
โยกลูกไปกลางสนาม นะครับเพื่อวัดความรุนแรงของลูกบอล
บ้านสนิทเสื้อ
นะครับ
เขียวคาดเหลืองครับจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ ส่วนบ้านวานสีฟ้าดำครับ
วานไปสีส่งลูกมากลางสนาม
จะบุกจากซ้ายไปขวาของหน้าจอครับ
ถูกสกัดนะครับ
หลังจากครึ่งแรกนี่ทั้งสองทีมครับ ไม่สามารถทำอะไรกันได้ครับเสมอกันอยู่0-0ครับ
ไม่เป็นไรนะครับให้เบอร์7เบอร์7ไม่ผ่านได้เบอร์52 52โยกไปโยกซ้ายโยกขวาหมู่หนึ่งสกัดลูกไว้ก่อนโยนลูกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เล่นต่อได้ครับ เล่นต่อ หมู่หนึ่งโยกไปเอาไอ้ออฟก่อนครับซ้ายไปขวาโยกไปยิงยาวไป อยู่หน้าประตูของหมู่หนึ่งนะครับ มองหาเพื่อนไม่เจอนะครับ ส่งไปเพื่อนไม่ผ่านของหมู่หกบ้านวานสีโยกไปหน้าประตูไม่ผ่านของหมู่หนึ่งสกัดไว้2-1นะครับได้ลูกมาบ้านวานไปสีได้แล้วได้ลูกครับถูกสกัดจากหมู่หนึ่งปล่อยให้ลูกออกไป เอาลูกบอลไปสู่กลางสนามหน้าประตู นะครับหน้าประตูครับเอาขึ้นมา ปล่อยลูกออกเตะเบอร์21โยกไปหน้าประตูของ เบอร์21โยกไป หน้าประตูของ น้ำนะครับส่งกลับคืนมา ให้เบอร์7 7โยกไปหน้าประตูอีกครั้งหนึ่งโยกซ้ายโยกขวาเบอร์9ยิงขวาเข้าไปกลางสนามนะครับหน้าประตูได้หรือไม่ได้นะครับสกัดลูกไว้ก่อนโยกซ้ายโยกขวาไปยาวไปนะครับถูกล็อกเบอร์5เบอร์5ไม่ผ่าน21มาช่วยนะครับผ่านหรือไม่ผ่านหมู่หนึ่งโยกไปโยกขวาให้เพื่อนตามไปนะครับยาวไปยาวไปได้หรือเปล่านะครับไม่ผ่านนะครับโยกกลับมาที่หนึ่งกลางสนามถูกสกัดนะครับจากหมู่หนึ่งเบอร์5นะครับได้ลูกมาเบอร์2โยกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ผ่านบ้านวานไปสีโยกกลับมาถูกสกัดออกไปนะครับบ้านวานไปสีได้ลูกสกัดลูกไว้ก่อนรอจังหวะความเร็วของลูกโยกหน้าประตูของหมู่หนึ่งถูกสกัดหมู่หนึ่งออกมานะครับเบอร์7ได้ลูกนะครับผ่านหรือไม่ผ่านไม่ผ่านครับสกัดบอกสิแล้ว ผู้ส่งมา เอาโยกลูกมากลางสนาม ผู้รักษาประตูหมู่หนึ่ง 52ของบ้านวานไปสีถูกสกัดจากหมู่หนึ่งโยกลูกขึ้นกลับมาถูกสกัดกลับคืนมาอีกครั้งนะครับ เบอร์97ได้ลูกโยกให้เพื่อน49กะว่าจะโยกหน้าโยกหลังย้ายขาขวาซ้าย โยกเข้าไปหน้าประตูยิงทันที นะครับโอ้ย บ้านวานศรีโยกลูกออกมาหน้าประตูของหมู่หนึ่งไปกลางสนาม นะครับรอจังหวะเพื่อนมารับนะครับถูกสกัดจากบ้านวานศรีบ้านวานศรีได้ลูกนะครับโยกหน้าโยกหลังนะครับผ่านไม่ผ่านหลอกล้อหน้าประตู45 องศา โอ้ เขาครับขุนพอเสาซอย เบอร์97ของบ้านวานศรีโยกซ้ายทีหนึ่งส่งโยกขวา ถูกสกัดออกไปข้างสนาม ยิงเข้ามาลูกสไลด์โค้งหน้าประตูของหมู่หนึ่งถูกสกัดออก โยนหน้าประตู ได้หรือไม่ได้ บ้านวานศรี69ได้ลูกโยกซ้ายให้เบอร์7เบอร์7ได้ลูกส่งให้เบอร์9เบอร์9วิ่งสวน นาล้มถึง2เลย นะครับขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจ โอเคเล่นต่อได้ครับ โอเค2-1 1-2ไปได้ครับไปได้หมู่หนึ่งไปได้โยกขวาโยกซ้าย2-1เช่นกันอีกเบอร์21โอเคโอ้ ลูกให้เพื่อน โคมล่มนะครับหมู่หนึ่งก็จะเกี่ยวตัวเล็กใจถึงตัวเล็กใจโตโยกให้เพื่อนผ่านหรือไม่ผ่านไม่ผ่านนะครับ ไปแล้ว ไหลไปแล้วครับพี่น้องไหลไปยาวไปยาวไป21ยาวไป จวด ไหลไปแล้วครับพี่น้องยาวไปยาวไป21ยาวไป จวด อ้าว แปลว่าอะไรอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ 2-0 นะครับ 2-0 ครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย นะครับ ไปแล้วไหลไปแล้วพี่น้องบ้านวานฤาษีไหลไปแล้วนะครับยาวไปโดนสกัดล้มไปถูกสกัดออกมานะครับลูกอยู่กลางสนามนะครับบ้านวานฤาษีโยกอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอเบอร์14เบอร์4ไปแล้วเบอร์1สกัดไว้ โอ้ กลางสนาม นะครับถูกสกัดจากบ้านวานฤาษี นะครับเบอร์1ส่งลูกให้เพื่อนนะครับสกัดส่งต่อไป นะครับออฟไซด์ไปแล้ว ได้ลูกอีกแล้วครับ เอาไป ลูกสกัดออกมาจากหมู่หนึ่ง ลูก ส่งมาถึงกลางสนามส่งต่อไป นะครับได้เบอร์21เบอร์21ผ่านไม่ผ่าน ยาวไปยาวไปได้เบอร์14ของบ้านวานฤาษีส่งกลับคืนนะครับถูก21 21นะครับถูกสกัดของหมู่หนึ่งนะครับชุลมุนกันอยู่หน้าประตูนะครับปล่อยให้ออกหรือไม่ออกไม่ออกครับบ้านวานศรีได้ลูกส่งให้เพื่อนเบอร์14ครั้งหนึ่งยาวไปถูกสกัดออกมาแม่ครับเบอร์12ได้ลูกได้ลูกถูกสกัดล้มไปแล้ว เอาส่งลูกต่อไป เบอร์18 48บ้านวานได้ลูกส่งลูกต่อให้เพื่อนด้านซ้ายมือ97ยาวไปให้เพื่อนยาวไปเรื่อยๆนะครับ ยาวไปอีกแล้วถูกสกัดของหมู่หนึ่ง นะครับปล่อยบ้านวานส่งลูกให้เพื่อนโดนสกัดออกมานะครับ ยาวเล่นได้ครับเล่นได้โยกซ้ายโยกขวา ถูกสกัดออกไปครับผม นะครับไปแล้ว ยาวไปแล้วครับรอจังหวะอยู่ ไปแล้วว่าแล้ว ดูความเรียบร้อย โยนลูกเข้าไป หน้าประตูของหมู่หนึ่งถูกสกัดออกมานะครับ โมงสกัดลูกไว้รอ ความเร็วของลูกบอล นะครับหมู่หนึ่งโยกไปกลางสนาม นะครับ ไปแล้วตัวเล็กใจถึงไปแล้วตัวเล็กใจถึงไปแล้วโยกไม่ผ่านโยกได้ไหมโยกได้ไหมโอ้ เสียดายจริงๆหาไม่ออกครับโยกสามารถโยกได้ไปแล้วครับไปแล้วครับตัวเล็กใจถึงไปแล้ว โอ้ติดให้เพื่อนนะครับใจเย็นๆนะครับโยกหน้าโยกหลัง นะครับ โอเค 5 2 5 2รับลูกได้โยกขวายิงซ้ายให้เพื่อนเบอร์14มาแล้วยิงยาวมาที่เบอร์21เบอร์21ซันโบเข้าไป บ้านวานฤาษีส่งให้เพื่อนด้านซ้าย รอจังหวะ ได้จังหวะโยกขวาให้เพื่อน มาแล้วครับหน้าประตู นะครับส่งกลับมาซันโบเข้าไปอีกรอบโอ้หนึ่งโยกลูกให้เพื่อนยาว รอซ้ายรอขวา ปล่อยไป เอาไปแล้วครับยาวไปยาวไปยาวไป จวดหรือไม่จวด นะครับจวดหรือไม่จวด เอาถูกสกัดออกมาจากบ้านวานฤาษีนะครับ2-1ลุมกันไปซ้ายมือ49ได้ลูกแล้วครับ ยาวไปยาวไป ส่งให้เพื่อนส่งมาส่งไป ครับ ถูกสกัดครับล้มทั้งสองคน นะครับสองคนก็หนึ่งคู่นะครับ เอาโยกแล้วมือหนึ่งล้มอีกแล้วครับขาอ่อนแล้ว นะครับ บ้านวานฤาษีชะลอความเร็วของลูกบอลนะครับโยกซ้ายนะครับไม่ผ่านมือหนึ่ง มือหนึ่งได้ลูกถูกสกัดออกไปเบอร์49ได้ลูกโยกซ้ายนะครับหวังว่าจะซันโบยิงกลางหน้าประตูโอ้ เสียดายจริงเอาไปไปยาวไปยาวไปยาวไป ครับ เอายังได้ครับยังได้ยาวไป ครับ เอายังได้ครับยังได้โอ้โหไข่แตกสิแล้วได้ไข่ไปเจียวละเข้าบ้านไง โยกไปกะว่าเอาคนเดียวจบ โยกไปกะว่าเอาคนเดียวจบ ความประมาทนี่แหละเขาเรียกว่าความประมาท โดยนะครับ แพ้ชนะ รอจังหวะความเร็วของลูกบอลนะครับมาที่เบอร์11นะครับส่งกลางสนามเบอร์7เบอร์7ถูกสกัดจากเบอร์1มาสู่กลางสนามเช่นเดิมนะครับรอจังหวะจากเพื่อนนะครับถูกสกัดจากหมู่หนึ่งนะครับ มาแล้วมาแล้ว นะครับโยกซ้ายโยกซ้ายยิงเข้าไปชะลอความเร็วไม่ อยู่เอาลูกไม่อยู่ส่งมากลางสนามเช่นเดิมนะครับไปแล้วหมู่หนึ่งได้ลูกแล้วนะครับรอจังหวะเอาเพื่อนมาช่วยนะครับไปแล้วยาวยาวยาวไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กยาวเลยยาวจวดไหมจวดไหมจวด จวดโอ้ครับอ้าวหัวเข้าไป หัวเข้าไป หัวอีกบ่ หัวอีกบ้างหัวเข้าไปโอ้ยสวย สวยยิ้ม หมดเวลาครึ่งแรก นะครับแต่
หมดเวลาการแข่งขันครับ
สองเราบอกโอ้เมาว่าโคสุด
ทีม วานไพศรีครับก็
เมาไล่เว้ย
ยิงถล่ม วานสนิทหมู่หนึ่งไปครับ
แปลว่า
3-1ครับ ชอบคอนเทนต์แบบนี้
บ้านวาน นำไป 3-1
ชอบกีฬามันแบบนี้ครับ
นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับทีมงานของเราครับและท่านเชียร์ทีมไหนชอบทีมไหนอยากชมคู่ไหนเป็นพิเศษครับเม้นต์กันเข้ามาได้ครับสวัสดีครับ
ต่อไปนะครับ